ลุงบ่าวได้อีกตัวจ้ะลุงบ่าวได้อีกตัว ตามไปถ่ายตามไปถ่าย
โอ้ย จะหลุด
ตัวใหญ่ๆลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะ
จะหลุดจะหลุด
วันนี้พาทุกคนมาลงทะเลนะคะ มาวางอวนกุ้ง <laughs> วันนี้มาฉลองอวนใหม่กันรอบสองนะว่าจะหมานหรือเปล่า ตามลุงบ่าวไปลุ้นกันนะคะ
สวัสดีครับ
โอ้ยติดปลาไหลกอ ติดมาเลยจ้าหลาย ๆ ตัวยิ่งดี ไหลกอผาตากแดด กินอร่อยนะปลาไหลกอ ที่เขาขายกันเขาบอกว่าเป็นช่อนทะเล แต่ความจริงเป็นเนื้อปลาไหลกอนะ ตากแดดได้แห้งกินอร่อยจ้า อุ้ยเสียงปลาตัวใหญ่ติด <laughs> เสียงคลื่นนะ ขอดูหน่อยลูก
ขอดูว่าจะหลุดแล้วเดียว
ไม่รู้
อ๋อ ไม่โอกเลยดิ
ปูม้าตัวใหญ่ตัวใหญ่จ้า
โอ้โหมันเข้าไปในมือ
<laughs> น้ำลึกแล้วนะ
โอ้โห
แกะได้ไหมลุง
แกะได้เลย แต่เดี๋ยวตาย
ออกแล้วจ้า ออกแล้วจ้า ปูม้าตัวใหญ่
ไม่เห็นติดเลยอ่ะ
กุ้งแชบ๊วยจ้า นานๆติดสักตัวแต่ก็ตัวใหญ่ๆ น่าออกต่างห้างเลย
มันไม่โอกเลย
ออกแล้วจ้า
ออกที่ห้างอะติดคอแล้วมั้ง
ไม่ติด อีกตัวจ้ะอีกตัว ตัวนี้กุ้งขาวนะลุงบ่าวบอก ลุงบ่าวได้กุ้งอีกจ้า ไปดูไปดู ไหนลุงอุ้ยระวังระวัง อุ้ยแชบ๊วย แชบ๊วยตัวใหญ่ๆ อุ้ยตัวใหญ่มากติดแต่ละตัว
อ๋อ
หลุดยังหลุดยัง
เกือบแล้ว
โอ้ ได้แล้วจ้ะ ลุงบ่าวได้อีกตัวจ้ะลุงบ่าวได้อีกตัว ตามไปถ่ายตามไปถ่าย
โอ้ย จะหลุด
ตัวใหญ่
จะหลุดจะหลุด โอ้วันนี้ได้ไม่เยอะ
ๆจ้ะทุกคนผลงานวันนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ได้ปลาไหลกอ2ตัวกุ้งไม่กี่ตัวแล้วก็ปูม้า3ตัว คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ